บ้าง
คุณประยุทธ์คุณน่ะมีอำนาจแต่คุณบริหารบ้านเมืองไม่ถูกต้อง คุณต้องสร้างความเจริญให้กับเด็กๆต้องสร้างชาติ ไม่ใช่ทำแบบนี้มีเท่าไหร่ก็กินหมดโกงหมด ห้างร้านแม้แต่ไอ้อย่างเราเนี่ยมันไม่มีต้นทุนอยู่แล้วแหละอยู่ยังไงก็อยู่ได้ ปลาร้าถุงหนึ่งก็กินได้แล้วเราไม่ต้องการอะไร เราต้องการให้บ้านเมืองเจริญเผื่อลูกหลานเราอ่ะ คนเราน่ะมันไม่ใช่ว่าจะอยู่แบบนี้ใช่ไหม เขาอาจจะมีหัว ทำการค้าทำทุกอย่างได้ แต่คุณทำการค้าก็เจ๊งอะไรก็เจ๊งหมดแล้วพวกประเทศมันจะอยู่ได้ยังไงในเมื่อคุณทำจนไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม แล้วทำไมคุณไม่ฟังประชาชนมั่งคุณเอาทหารเอาตำรวจเอาอะไรมารังแกประชาชนเนี่ยคุณรู้ไหมว่าความเสียหายเท่าไหร่ คิดมั่งไหมเราก็อยากจะถามไอ้ประยุทธ์ดูว่ามึงคิดยังไงมึงลองออกข่าวบอกประชาชนมั่งสิ ว่ามึงขาดทุนอะไรภาษีมึงก็กินของกู เออแม้แต่น้ำล้างหีกูก็ต้องซื้อเสียภาษีแล้วทำไมมึงเดือดร้อนอะไรกันนักฮะมึงไม่พอแดกเหรอมึงถึงทำแบบนี้ ประชาชนไม่มีแดกจริงๆ แล้วคิดมั่งไหม ว่าทุกวันเนี้ย มีของก็ขายไม่ได้ยายลงทุนแว่นตาไปสามพันขายได้ร้อยเดียว แล้วมึงลองคิดดูสิจะอยู่กันยังไง ฮะ อินเดียเขาก็ยังไม่ร้ายเหมือนมึง นี่มึงทำทุกอย่างมึงทำเพื่ออะไร กูอยากถามมึงแต่กูก็รู้แต่กูพูดไม่ได้ไอสัตว์
หลังจากนี้ก็จะไปชุมนุมที่เอ่อกับกลุ่มทะลุฟ้าใช่ไหมคะ โอเคป้าเป้าไปยังไงคะ ไปกับเด็กๆเหรอ
เดี๋ยวก็ไปรถเดี๋ยวก็มีรถไฟ
โอเคค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ